สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ได้ได้ได้แล้วครับ ปลายังครับ นี่ครับครับโอ้นิลโบ้ครับ ถึงบ่ครับ
ปึ๊บ
โอ
มาแล้ว
้
ผมบอกว่ายำคืนไม่ยี่เขาอีดีนะเก๋
แนวนี้ผมมีกำลังใจอยู่อยู่
โอ้ย
เดี๋ยว จับโซ่มึงล่ะ
ฮะ
เรื่องนี้ครับปลาของนาอี
คอยบอกเจ้าแล้ว
ของนานนท์อีสานพัดทินครับ
ว่า คอยถึงบอกว่าบ่ต้องกราบยำคืนน่ะ
ปลา สองโลบอยู่ครับ
อุ้ยโทษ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 
โอ้สีรถถลอกเดี๋ยว
โอ้ยรถไฟมันรถก่อสร้าง
เออก็ว่าปลดเบ็ดออกก่อนนะ
ว่า
ไปปลดออกจากปากมันก่อนแม่นะ
อ๋อไปจะว่ามันเต็มปาก
ยาน โอ้ยยานมันดิ้นมันสีเข่ามือแล้ว
เอออ๋อ อืม
นี่ครับ วันนี้เต็มเนี่ยครับเพิ่นมาที่รุ่นครับ ปลาผมปล่อยไว้ครับตัวนี้
<laughs> บอกแล้ว